เจง
เฮ้ย
เจง
เฮ้ย
Genghiskhanz
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกกับเป็นตัวเรา
อะไร
อ่ะฮะเทปนี้ ทำอะไรวะเทปนี้ทำอะไรวะจะไอจากเทปก่อนนี่โอ้ฮอตฮิตเลยนะกินจุติ่มซำ
เจ๊ง เจ๊ง
ก็บอกแล้วไอ้พวกกิมจูอ่ะคนทำแล้วยอดวิวเยอะ
เฮ้ยนี่ EP 2แซง EP 1ไปแล้วนะเฮ้ยแสดงว่า EP นี้ก็ต้องอย่าไปแพ้กันนะ
น่าธรรมดา อันเนี้ยเหมาะกับมึงเลยนักดนตรีอันเนี้ย60 กว่าล้านวิวแล้ว
เฮ้ยแต่นั้นมันต้องไปแต่งเพลงจริงจังแล้วไม่ออกค่ายหรือเปล่า
ไม่เราวิเคราะห์อย่างนี้เราวิเคราะห์ว่าเพลงเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์นักดนตรี
ของศิลปินอ่ะมันต้องไปด้วยกัน
แล้วเรา cover เพลงอะไรอย่างงี้
ฟังเพลงบ้างไหมช่วงนี้
โอ้ยฟังบ่อยที่ฟังตลอดฟังตลอด
เพลงอะไรดังเพลงอะไรดังช่วงนี้
ไอ้โต๊ะริมป่ะ
มึงไม่น่าแต่งเป็นนนทนนท์ได้อะ
เอาเหรอเฮ้ยทำไมวะ
มันไม่
มัน
เอาเหรอ
ค่อยเข้า
ไม่ได้
ไอ้เดือนชนเดือนโจอี้
เดือนก็ดังนะแต่ว่ามันสองคนไง
อ่ะ หน้าทองโจอี้เนี่ย
น้ำหน้าทองก็ดีนะแต่ว่าอันเนี้ยฮิตในหมู่วัยรุ่นเลย
วัยรุ่นด้วย
วัยรุ่นฟันน้ำนม
ใช่
โอ้ทางนี้รู้เลย
อ่า
ทรงอย่างแบด
ถูกต้องเดี๋ยวแต่งให้เหมือนเขา
วันนี้เราจะแต่งตัวเป็นพี่ฮาย Paper Planes
โอ้
แล้วก็ cover ทรงอย่างแบดลง TikTok ซะหน่อย
เอาเฮ้ยแล้วพอกูร้องเพลงไม่เคยเก่งไปร้องไม่เหมือนเขาได้
ไม่เป็นไรภาพลักษณ์ได้ดีเอาไว้ก่อน
เรา ก็ใช้เพลงเขาไงแต่ว่าเราได้วิวด้วย
ถูกต้องคือคนมันเปิดภาพมายังไม่ได้ยินเสียงมึงอ่ะเห็นแต่หน้ามึงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่นี่ว่ะ
ใช่ป่ะใช่ละ
ใช่แล้วใช่แล้ว ลองฟังดูเอาโหไม่ใช่แต่ถึงเขาจะรู้แต่เราได้ยอดวิวไปแล้ว
ได้ยอดวิว
เฮ้ยแล้วเขาไม่ฟ้องแล้วเหรอมึงไปเอาเพลงเขามาน่ะ
เราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้เป็นเราก็เหมือนร้องเพลงเราฟังเพลงเขาเราก็ร้อง
เรา cover เราไม่ได้เอาเพลงเขามา
แล้วก็เหมือน cover ทั่วไป
เพลงเขาไง
เรา cover
กันเรา cover แต่เราไม่ได้ไปเอาดนตรีเขามาก๊อปเลย
ไม่ต้องเล่นเต็มเพลงหรอกเอานี้
ไม่ต้อง
เพราะเล่นไม่เป็นอยู่แล้ว
เพราะยังไงวันนี้เราจะเปลี่ยนลุคเป็นไฮ Paper Planes แบบ
คุณต้องเอาเข็มมาสักกูเลยวะน่ะ
เฮ้ยกูเตรียมมาให้ทุกอย่างแล้วอย่างแรกที่ต้องทำมึงเอาไปเลย
อ๋อโกนหนวด มันมีหนวดไว้ได้ไหมล่ะแล้วก็แค่แต่ง
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะถ้ามึงแต่งตัวเป็น Paper Planes แต่ไม่โกนหนวดปุ๊บมึงจะกลายเป็นคาราบาวทันที
ถูกต้อง
เอาทีนี้ไม่เหมือนละแล้วแต่ไงต้องตอนนี้โกนหนวดหนึ่ง
เอาโกนหนวดก่อน
เอาโกนก่อนเลยอ่ะไม่บอกอย่างอื่นด้วย
โกนเลย ค่อยๆทำ
อ๋อค่อยๆทำเนี่ย
ค่อยๆทำทีละอย่าง
ก็ต้องเข้าห้องน้ำไปโกนหนวดอ่ะ
ไอ้ตรงนี้เลย
ได้ไหมล่ะ
ตรงนี้เลยอ่ะมันแห้ง
เดี๋ยวหาถังน้ำมาให้เอา
ขยันกันด้วยเนาะปกติโกนหนวดมันก็โกนในห้องน้ำนี่มันก็มันหนวดมัน
อยู่ตรงนี้ นี่อันนี้น้ำ
ฉีดก่อน
เฮ้ย มันไม่ได้มันก็แบบน้ำกวักกวักอะไรเงี้ย
ก่อนนี้น้ำเหมือนกันเนี่ย
ไม่ได้เอ้ยไอ้เหี้ยนี่
อันนี้นี่กูได้แล้ว อันนี้ถือไว้
กูถือไว้แล้วกูจะโกนยังไง
อันนี้ไงเราเดี๋ยวกูโกนให้
มึงโกนให้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมันบาดปาก
คนหนักเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้อยากบวช
ไอ้นั่นมันไปบวช มันบวชไม่ใช่มีสเปซ
เดี๋ยวมึงไปโกนในห้องน้ำดีกว่าแต่ว่ากูไหนไหนมันจะเป็นเขาเรียกว่าได้บุญนะ
ไม่ใช่มันไม่ได้บวชไอ้เหี้ย
ไอ้แล้วกูก็ เราแต่งตัวไม่หรอกูไม่ได้ไป
นะ
เฮ้ยมึงดูดีๆนะมึงเอาจับหนวดด้วย
มึงคนละทีมึงมาจับนี่จับชายจับใจบ้าน
โอ้ต้องยืนรอ
เนี่ยคือกูก็ต้องถือถาดให้มันทำกันอย่างเงี้ยนะ
อัน นี้มันลองงี้ลองงี้นี่ แน่
ได้ยินเสียงกันไหมมันดังชึบเลย
ไป ได้ไอ้ทอยเอาไหม
มึงมีข้างมึงไหม
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวบาด
ไอ้จ๊อบ
อะไรกูเล็งก่อนดิ
ถ้าโดนกูเอาที่โกนไปไถกระบาล
มันจะโดนแล้วมึงก็อยู่ขยิกเนี่ย
มึงง้างเยอะไป
ตัวสั่นกันมึงอ่ะ เป็นพิธีเป็นพิธี
ไปเดี๋ยวรอพี่เจงโกนหนวดแป๊บนึงครับ
โกนหนวดแป๊บ
A few moments later.
ไหนเนี่ยเสร็จยังเนี่ย
เฮ้ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เนี่ย
เฮ้ย
เอาใส่แล้วป่ะ
ใส่เลย
นี่จำกูไม่ได้กันแล้วกูรู้เลยบางทีกูโกนหนวดมาจำกันไม่ได้ขอกูดูกระจกแป๊บ
มึงใครเนี่ย
เฮ้ยมัน หมดแล้วกูโกนจนเลือดออกด้วยเนี่ย โกนแล้วป่ะอ้าวประมาณนี้
ไป นี่
ไหน reference อ่ะแต่งตัวไงวะเออเขาใส่เสื้อไงวะ
นี่อันนี้ใน MV เลย
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้น insert อ่ะ
นี่
เฮ้ย
เขามีรอยสักตรงคอกับตรงแขนนะ
เรามีไหม
แต่ให้เราเอาเครื่องสักมาสักกูเลยเหรอกูไม่เอานะ
เรามีรอยสักอยู่
นี่ไง
อ่ะตรงคอเนี่ยต้องเป็นนกอินทรีเนี่ย
มันใช่ป่ะมึงน้องไฮเขาสัก
หายไปปุ๊บ นี่
น้องอินซีหรือเปล่า
นี่ไงตรงนี้เลยตรงคอเนี่ย
มันไม่มีรูปใกล้ๆเหรอใช่ป่ะเนี่ย นี่เลยเหรอนี่นกฮูกนี่
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
เออนกเหมือนกันเออคนมองแป๊บเดียวไม่รู้เรื่องเห็นเป็นปีกเขารู้ว่านกใช่
เฮ้ยเนียนไปก่อน เขาเป็นนกเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนกเลยนกเลย
เป็นนกเนี่ย
มันจะกางปีกรอบคอพอดี
แล้วก็ตรงแขนขวาเนี่ยเป็นหัวกะโหลกมือซ้ายมือซ้ายไม่เห็นว่ะ
ไม่มีแล้วมั้งเขา
ถือว่าไม่มีถือว่าไม่มีไป
ลบเลเซอร์หมดแล้วมั้ง
แต่ว่าเรามีเหลือนะ
อันนี้แถมเดี๋ยวแถมให้
สิงโตเราสิงโตตรงนี้นะ
เดี๋ยวแถมให้
สนุกฉันเชียนะ
อะไรทำเพื่อมึงนะเนี่ย
นี่
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวกูไปเติมน้ำก่อน
กี่วิวกี่
60 ล้านมึง
62 ล้านวิว
อันเก่าก็บอก40 ล้านอะไร40,000ยังไม่ถึงเลยมั้ง
เฮ้ยมันต้องค่อยๆไปสิ
เฮ้ยอะไรทำไมมึงเปิดมาไอ้จ๊อบ
อะไร
ไอ้จ๊อบ
อะไร
ไอ้จ๊อบมันเปิด X วิดีโอ
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย
ต้องถอดเสื้อ
เอาเฮียจะสักมันจะต้องมันก็ต้อง
62 ล้านวิวตอนนี้
นี่62 ล้านวิวเป็นไง
เราขอแค่ 10% พอ
บ้าแล้วแค่นั้นก็บ้าตายหาแล้วร้องเพลงเขาได้ไหมเนี่ยไม่
เออ
แอบไปกดไลค์ใน
ได้
story
ระหว่างที่กูทำรอยสักมึงร้องด้วย
เออ
ซ้อมไว้ซ้อม
ซ้อมไปก่อน
เวลาเราแปะเราต้องอันนี้เข้าไว้ใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วก็น้ำลูกป่ะอันนี้มีน้ำไหมเนี่ย
มีดิเต็มเลยเต็มคาราเบล
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหนาว
ซ้อมก่อนดิเฮียเดี๋ยวมันฉีดออกมาไม่มีน้ำ
มันตรงนี้มันไอ้โอ้โหแล้วถอดเสื้อกูแล้วแอร์ยังหนาวอ่ะโอ้ยากเลย
เก็บผมไปดิเก็บผมไปดิ
ต้องแปะแล้วค่อยฉีดป่ะกูไม่เคยทำเว้ย
อันนั้นกูเทสจากลายกระโหลกอันนั้นหนึ่ง
เฮ้ย
กลัวพังเนี่ยมันเสียนี่มันจุดเด่นนะ
อ๋อ อะไรนี่เป็นตรงไหน
เฮ้ยต้องข้างนี้ข้างนี้ต้องไอ้นนเป็นหัวกะโหลกใหญ่
นี่ไง เฮ้ยเริ่มแบดแล้วไอ้เหี้ย
เฮียไม่ธรรมดาแล้วเจง
คำพูดไอ้เหี้ยเนี่ยมัน ไม่มีความจริงใจเลย
เอาล่ะมา
ดูไกลเนี่ยเบลเพนเขาดูใกล้แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮดวิก
เฮดวิก
มึงเอาดีๆนะไม่เอาฮานะถ้า
ไม่หา
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูเหมือนนะ
มันเอาให้มันเหมือนเขานะ
อยู่เฉยๆนิ่งๆเลยป๊าบนี่แปะมาเร็วแปะ
เย็นตัวเหมือนกันนะ
ทนหน่อยดิ
เฮ้ยโหมึงเอาเยอะจังวะมึงมาอาบน้ำมะเนี่ย
ไอ้เหี้ย มันไม่ชุ่มไงนี่เดี๋ยวมันไม่ติด
เดี๋ยวมันไม่ติด ทีเดียวจะได้เสร็จ
อยู่เฉยๆเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วตอนกูไปถูออกตอนมันแห้ง
นี่มันดูไม่ได้ดูออกยากมากนะอันนี้
ความรู้สึกเหมือนตอนไอ้8ทอในรับทราบเราเลยนั่นแหละเขาก็นั่งสักมึงก็เลือกลายเลือกอะไรกันแล้วก็ให้กูไปถักผม
เฮ้ยกูเอาจริงนะกูชอบคอนเทนต์แบบนี้มากเลยนะ
โอ้คนทำมามันเพลินแหละคนไปขัดออกอ่ะมัน
นี่
มันไม่ค่อยมีเนื้อที่ให้แตะ
อ้าว
เนื้อที่มันน้อยอะดูดิ
เฮ้ยมันมองปกติมันก็ดูใหญ่ๆกว่านะ
ไอ้เหี้ย เหมือนห่อโรตีเหมือน
<laughs> โรยน้ำตาลหน่อยใช่แล้วไอ้เหี้ย
เกิดแน่นอน เอาละรอยสักมาแล้ว
อันนี้แต่งตัวเลยไหมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ทอยแต่มันนี่ของกูก็
อันนี้ไม่ใช่เก็บไปเลย
เอาของมึงอ่ะ โหนี่แค่ดูแค่นี้นี่ อันนี้มึงหายไปเนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลยยังไม่ถึงไฮตอนนี้
เหมือนมึงหายแล้วนะเนี่ย
ไอ้โอ้ยนี่เลยเพื่อน
เออโอ้ใช่เลย
ถูกต้องเลย นี่เลยเพื่อน
ใช่เลย
อ๋อเป็นคอเต่าเดี๋ยวตอนเอาแขนเข้าไปแล้วแทททูมันกระเด็นไปกับคอเต่า
ถ่ายไป ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยนี่ไม่กล้ารูดแรงโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคแล้วสบายสบายโอ้แขนนี้สบายเลยอ้าวมันคอเต่ามันก็บังหมดดิ
มึงพับลงมา
ลองก่อนดิมึงตามสูตรตามเซตเขาดิยืนดิ แล้วนี่อันนี้มันต้อง
โชว์ปีกเลย
ตัวที่สองทำไมเป็นแขนยาวอีกแล้ววะ
ก็ใน MV เป็นอย่างเงี้ย
เขาใส่เสื้อแขนยาวถึง2ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้ดิ
ไอ้นี่เหมือนเอามาเอาคออย่างเดียวกูว่าใส่เอาคอ
เอาคออย่างเดียว ที่หลังนี่เดี๋ยวกูเตรียมมาตัดตรงนี้ทิ้งให้หมดได้
นี่โชคดีนะอากาศมันไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนนี่คืออากาศหนาวแล้วพี่
ช่วงอะไรนั่งเงียบๆไปเลยตัวเนี้ย
เอ้ยพอเราเสยผมเราหน้าเราไปเหมือนกันนะเราแก่เหมือนกันนะ
พูดแล้วตรงนี้ก็น่าคิดนะ
เออ
สามารถทำเหี้ยอะไรกันอยู่
กูงงแต่กู34แล้วเพื่อนเอาจริงแล้วอ่ะไอ้เรื่องพวกเนี้ย
แล้วทำไหมก็ทำเนี่ย
ถามมาดิ
เฮ้ยเหมือนยังนี่อันนี้แบบพัง
พังอะไรพี่
เอาไอ้ตัวนี้ออกไปใช่ไหมมันไม่มีกำลังใจทำงานเลย มันเอวมันพอไหวเขาทำท่าไหนขอดูเล็บได้ไหม
ยืนไฮ
มึงชาร์จเตรียมปล่อยอาวุเกตเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไอ้พิกโกโลอะ
ขาดอะไรวะแปะ อ๋อนี่ของทาตาด้วย
โอ้ใช่ขอบตาต้องดำเนี่ย
ความพัง
เขาไปโดนต่อยมาหรือเปล่า
นี่จริงๆ
บ้าบอ
คือน้องเขาน้องน้อยหรือเปล่า
เอา นี่เขาทาตาขอบแบบแดงๆอย่างนี้
ใช่มันทาตา
ล้างออก
เอาแปะเอา
ใครทา
มึงไง
เหี้ยเดี๋ยวตาบอดกูทาไม่เป็น
เดี๋ยวไปเฉยๆอันนี้มันไว้ทาตาอยู่แล้ว
มึงชัวร์ปะเนี่ยมึงอ่ะเดี๋ยวก่อน
พัง
ชัวร์เหี้ยกูเคยทาที่ไหนอะ
ไอ้นี่ไอ้ทอยเคยเปล่า
นี่มันไม่ยากไอ้มัน
มึงอ่ะมึงติวมัน
เนี่ยมันแค่นี้
ลืมตาโต
ลืมทำเหี้ยแล้วมันหลับตาไม่ได้หรอ ไอ้แปะไอ้สาย
ใช่เลยใช่เลย
ค่อยๆดูเบาๆทีแต้มสิ
อย่าลืมตาเดี๋ยวจิ้มก่อน
มึงหัวเราะอะไรกันน่ะ
ลืมตา
เออนะ
ลืมตาดิเนี่ย
เยอะเกิดมากูเคยเอานิ้วจิ้มตา ลืมตาตานะลืมแล้วจะมองข้างขวาข้างซ้ายห้ามยืนห้ามลืม เอาล่ะเดี๋ยวมึง
มันไอ้เรายืมลืมตาก่อน
ขึ้นไปปั้มกับอันเดอร์เทเกอร์ได้เลย
อะไรกูเป็นเคนเหรอ กูตัวอะไรเนี่ย
เห มือนนักมวยปั้ม
อ่ะงั้นมึงเอาข้างนี้ก่อน
เอา
เอาข้างนี้ก่อน
เปลี่ยนข้างก่อน
ข้างนี้ก่อน
ไม่ถนัด
เอาไอ้เหี้ยมีผู้กันอ่ะ
เอา เฮ้ยแต่ว่าช่างแต่งหน้าบางคนเขาก็ใช้นิ้วไม่เป็นไร
เอา ใช่ใช่เดี๋ยวนี้กูเกลี่ยให้ไอ้เดี๋ยวเก็บความเนียน
ไม่เป็นไร เอาไว้แต่งหน้าศพอ่ะไม่ใช่แต่งหน้ามึงใหม่เก็บ
เดี๋ยวกูเก็บเนียนให้อันนี้อย่าเครียดดิคิ้วขมวดทำไม กูน้ำมาต่อ
เดี๋ยวซีนต่อไปมึงขึ้นไปยกซิมบ้า บนชั้นสาม กูตั้งใจนะเพื่อนไอ้เหี้ยแต่คนทำไม่เป็นมึงต้องเข้าใจ
เนี่ย
เอานี่
มันเนี่ยมึงไม่กะเอาเหมือนกันแล้วอ่ะ
โอ้โห
มึงกะเอาฮากันแล้วอ่ะ
กูพยายามนะเนี่ยแต่งหน่อยดิไอ้เก็บงานหน่อย
เดี๋ยวเกลี่ยให้ นี่เริ่มนี่อ่ะ ไหนลืมตา
ดูตาดิเฮ้ยโอแอฟริกา
เลว
ใกล้แล้วพี่ใกล้อันนี้ใกล้เลย
ใกล้ไปเรียนเหรอ
ใกล้เลย
เฮ้ย
ใกล้ใกล้
มึงก็พูดไปเรื่อย
Paper Planes ใกล้ Paper Planes
เอาพูดตรงๆนะไม่ได้ผิดที่กูนะเว้ยมึงปาดกว้างไปสีแดง
แต่มึงไม่บอกว่ามีผู้การอะ
เอามันก็ล้างออกได้ไหมล่ะมันก็เอาออกสิ
ไม่ เอามันมา
เฮ้ยแต่มันได้อยู่กูว่า
ได้แล้ว
มันได้อะไรก็เขาบอกไม่ได้
มันได้
ได้ ตาข้าง
กูถามอีกทีวะเสร็จนี่มึงมีธุระที่ไหนไหม
เอาได้แล้ว เฮ้ย
ได้
ได้นะ
ได้แต่ต้องทำหน้าม้าป่ะพี่
ฮะตัดผมกูเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเอา accessory ก่อน
เอ้ย
ยุบยากจังวะ
มึงก็ไปหาของมาเก่งเลย
นี่เอาไป
แน่นไปป่ะเนี่ย
ก็ได้มันต้อง
มันต้องแน่นป่ะ
ไม่เป็นไรมันทิ้งหน่อยอันนี้ติดอั
มัน ต้องปล่อยห้อยๆหน่อยไหมเหรอ
นนี้ติดคอเนี่ย
อันนี้ใส่
เอาละ
ตุ้มหูขวา
นี่มีไม้กางเขนเนี่ยอันนี้เปล่า
แบบนี้หรือแบบเจาะ
แบบเจาะพี่เจาะเลยไหม
เจาะเลยไหม
ไม่เอาจอดไม่เอาจอดไม่เอา บ้าเปล่า
แบบนี้พอเพื่อน ปึ๊บ
ต้องเห็นกระจกอ่ะ
อันนี้แค่นี้พอแล้ว
อุ้ยเจ็บ
ไอ้
ได้แล้ว
จมูก
เจ้าอะ
เจาะจมูกเจาะจมูกนี่
ตรงนี้
โอ้โหตรงหูนี่ก็เจ็บแล้วนะ
นี่
เอานะ
เอาที่ไม่เหมือน
มึงอยากได้หรือเปล่า6 ล้านวิวอะ
ตัวนี้มึงหนีบเองโอ้โห เดี๋ยวกูอยากให้ก่อน อ่ะบีบเอ้ย
ได้เลยหน้าม้าพี่
ครบยัง
เราทำหน้าม้าได้
มีวิกป่ะ
เรา มีดิครับโต
อุ้ยอะไรอะ ช่างแม่ง
ฮะอะไรเดี๋ยวช่างแม่งอะไรคนอ่านเนื้ออยู่
อะไรไม่ใช่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คนอ่านเนื้ออยู่ช่างมงช่างอะไรอ่ะ
มันนิดเดียวมันเบี้ยวนิดหน่อย
เอารวบไปเลยรวบไปเลย
ได้เรื่องอยู่พี่ได้เรื่อง
รูปอะไร
รวบ
เนี่ยเอาไอ้นั่นออกก่อนแล้วก็เก็บผมแล้วก็ใส่วิก
รวบแล้ว
มันยังไงนะเอางัดเข้าไปอย่างเงี้ย
อันไหนหน้าม้าอยู่ฝั่งนี้
ไก่ จ๋า
ได้ยิน
ได้ยินไหมว่า
ไหมว่าเสียงอะไรอ่ะ
รวบ
พี่ต้องเอาผมเข้าไปข้างในให้หมด
แล้วเก็บผมเอาเก็บผมทั้งหมดเลยต้องเอาผมทั้งหมดรวบแบบ
รวบขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วค่อยเอาวิก
เข้าไปในวิกอะ
โอ้ยเฮีย
ดึงออก
รวบพี่หน่อย
แล้วมันมัดยังไงอ่ะมัดไม่เป็น
เอาไปซ่อน
เอา
อ่ะ
ไว้ในวิกซ่อนไว้ในวิก
ไปซ่อนไว้ไอ้แปะช่วยมัน
โอ้
เอาผมขึ้นมาเอาผมขึ้นมา
ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย ทนหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรมันมากดให้มันลง
ทำไม
ไอ้นี่วิก
ว่ามันแปลกๆ
เอาละพอได้ไหมล่ะ
ได้ เฮ้ยได้แล้วนี่ไหนยืนดิ
ไป ลองนี้ลองนี้
เฮ้ย
พี่จะดูไงก็เหมือน
ไข่นี่
โอ้กีตาร์ยังฝุ่นจับอยู่เลย
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่เห็นหรอก
มันไม่เกี่ยวหรอกไอ้สัตว์เฮ้ยเหมือนนะเฮ้ยอย่างงี้เราทำเป็น short video สั้นๆแบบ
อ่ะ
เอาไปตัดต่อให้ดูเป็น Paper Plane
โอ้ได้ดิ
ทักทายแบบน้องๆเด็กๆให้คำขวัญด้วย
อ๋อ อ้าว
สวัสดีสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่วันนี้แวะมาดูกันเอ้ยวันนี้แปรงฟันกันหรือยังครับอย่าลืมนะฮะถ้าเกิดใครที่มีความฝันถึงแม้เราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับชีวิตมันก็ต้องลองดูเราจะล้มลุกคลุกคลานเพื่อความฝันมันก็ได้กันหมดคำขวัญเด็กปีนี้ อย่าเล่นยาหานมกิน
เอาสั้นจังอ่ะ ไอ้เหี้ยเอายาวๆเลยดิ
มันนึกต่อไม่ออกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวเหมือนกันนะไอ้สัตว์ผมมืดๆอ่ะ ตกใจ
กล้องนี้กล้องหลักนะครับเดี๋ยวเพลนะครับเทค1ครับ5 4 3 2ครับ
อ้าวก็ยังไงก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับสำหรับวัยรุ่นฟันน้ำนมทั้งหลายที่ยังไม่แปรงฟันกันอย่าลืมก่อนนอนก็อย่าลืมแปรงฟันกันนะครับเดี๋ยวนี้พี่จะเล่นเพลงให้ฟังนะฮะถ้าน้องๆพร้อมกันแล้วเราก็ไปกันเลย
ครับ
ก็คนนี้นะต้องใครไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรวบรวมความกล้าและเข้าไปคุยอย่าง friendly แค่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยทรงว่าหนุ่ม bad boy bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy น้องๆนะฮะที่มาติดตามกันอย่าลืมคุณพ่อคุณแม่หาเจอกันไหมครับเนี่ยวันนี้พี่ลาไปก่อนนะครับน้องๆเอ้ยปลาโลมากระโดดนะฮะ
โดดไปแล้ว
อ๋อกระโดดไปแล้วนะครับยังไงก็น้องๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัยกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับฝากเขาด้วยนะฮะสำหรับรายการเป็นตัวเราแล้วก็ช่องของเจงกิสข่านครับใครยังไม่ subscribe ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ตอนนี้เรามีทั้งระบบมาชิกก็ด้วยแล้วก็มี Super Thanks Super Chat อะไรโอ้เต็มไปหมดใครที่สนใจติดต่อโฆษณาก็ดิวกันมา
เอาดิวเฮียอะไรก็บอกข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่าง
เอาก็ตาม contact ด้านล่างนี้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ส่งยัง bad
sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยส่งมาหนุ่ม bad โอ้ย
คัด
คัด
โอ้ยสุดยอด
อ่ะเจอกันกับพวกเราได้เหมือนเดิม
ครับผม
ในรับทราบโปรดักชั่นไม่ว่าเป็น8ทอ gameboy รายการคลิปพิเศษอื่นๆ อะไรเงี้ย
ครับผมแล้วก็ช่องส่วนตัวของพวกเราครับของผม One Flow Official ครับ
นะฮะฝากผมด้วยครับจอวอลเกอร์หรือเจสามชาติ Channel
อ่ะส่วนของผมเป็นตัวเรากับ Genghiskhanz
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้ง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 ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนเลยนะครับ จบ
เจงเจงเจงกิสคานขันเจอติงอีสานกิสคานกิสคานกะกิสคานเพราะเก่ง เก่งในอีสาน